สวัสดีค่ะบอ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 คักว่าสันว่าเอามาสิว่า ไปกระทายพวกเจ้าคือกันแล้ววะครับผม อันเป็นหยังก็ว่าถือกล่องมามันจอกันจอนั่นจอ
เอาแปดนาที
โอ้
นี่นั่นบ่จอกันดอกกันเนี่ยจออีหลีอีหลอได้เดี๋ยวนี้
โอ้จ่าเอ็มก็มา
แปดนาทีแปดนาที
คอยละเงิดเลย
แปดนาที
มายืนบังกล้องเขาอีกโอ้ยกัปตันเอ
แต่งกับข้าวก่อน
้ยกี่โผอีหลีนะ
จมจมให้ฟังเนี่ย
ฝากช่องด้วยนะครับ
รอลุงด้วยนะ
จมให้ฟังเนี่ยแปดนาที
ฮะ
มันหาม
จมให้ฟัง
แปดนาที
จมเอา
นะเอามาจะมาเอาจมอีกเดียวโอ้ยพวกเจ้ากันเลยเมื่อคืนนอนจนเจ็บคอครับ
มีแต่คนบอกให้ผมไปถ่ายบ้านพี่
บ่ไปจังเสียจังสิมาเมาไปจังสิมาหาทายเข้าไปไปเบื่อ ไปไป
ดูนะครับดิ
เราตัดขาดกันแล้วครับตัดขาดพี่ตัดตัดตัดพี่ตัดน้องกันแล้วครับไม่สนใจแม่
อ๋อตัดขาดกันแล้วใช่ไหม โอเค อ่ะถ้างั้นลงถ้างั้นลงไลฟ์สดเลย
ไปทางไหนกินข้าวเด้อ
ไม่สนใจเราเลยครับดูทุกวันนี้นะครับทำบ้านก็ไม่เคยเดินไปหานะครับ
ไปดูคลิปผมสิ
ทำบ้านไม่เคยเดินไปหา
ไปดูคลิปผมสิ
บ้านเสร็จก็ไม่เคยไปแวะเวียนไปหาเราก็นั่งอยู่หน้าบ้านนะครับก็ถ่ายแต่อยู่แถวนี้ถ่ายเข้าไปถ่ายพญานาคถ่ายถ่ายเข้าไปนะครับเออชอบฟังชิดพูดภาษาอีสานมวนคักว่าสัน
ไปดูคลิปผมสิผมไปบ้านพี่กี่ครั้งแล้วโอ
โอ้ยไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ไม่เห็นไม่เห็น
้ย
บ้านไม่เคยหยิบจับอะไรช่วยเลย
เอ้าแล้วที่ยกเสาเอกวันนั้นใครยก
เนาะ อู้ แค่นั้นนะ ตอนเขาสร้างบ้านไม่ช่วยนะครับผมดูดูคนดูดูดูน้ำใจนะครับอยู่ด้วยกันมาเจ็ดเดือนแปดเดือน
เสาเกือบล้ม เสาเกือบล้มทับหัวนะ
นะ นี่แหละ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง
วันนั้นอะ
ก็แค่นี้แหละครับ
มาต่อย Channel
เสี่ยงขนาด
เราจะได้
นะคะวันนี้
ไหน
รู้กันแค่นี้ครับ
เรามาดูกับข้าวนะคะ
โอ
เราเข้าใจแล้วครับ
้
นี่นะอันนี้
ผมอ่านะเรามันไม่สำคัญ
คั่วแล้วนะคะเป็นลาบ
นะ
นี
ขาวคั่ว
บ้านพี่อ๋อไปทุกวัน
่
อันนี้
บ้านเราไม่เคยย่างกายไปเลย
ตรงไหน บ้านพี่อ๋ออยู่ใกล้ๆผมยังไม่ได้ไปเลย
ต้มปลาทูทะเล
บ้านพี่อ๋อไปทุกวันนะ
มีซั่วไก่
ไม่เคยครับไม่เคยจริงๆ
โอ้โหโอ้โหโดนเลย
เราก็ไม่รู้มีใครนะคะมาบ่น
มาถึงโดนแต่เช้าเลยครับวันนี้
ไม่เคยนะ
อยู่ตรงนี้แต่เช้าเลยนะคะ
ใจมากไง
ชิดบ้างเลยครับ <coughs> ดูใจน้องนุ่งนะอยู่ด้วยกันมาเจ็ดแปดเดือนนะ
อื
บ่นบ่น
ม
เข้าใจปะกัปตันนะไอเด่นนะไอเด่นไอเด่น
คิดเดือดนะครับตอนนี้
นะ ดูไอเด่นมันนะ
เดือดแต่เช้าเลย
ไอเด่นมันเป็นยังไงเหรอ
อื
อยู่ด้วยกันมาเจ็ดแปดเดือน
ม
ตอนนี้งอน
มันไม่เคยย่างก้าวไปบ้านเขาเราเลย
แน
บ้านเขาเราเลย
่นะครับ
งอนงอนกับตันอยู่นะตอนนี้
มาเราจะไม่คุยกับเด่นนะครับช่วงนี้ก็คือ
ครับผม
คนนี้อ่ะคนนี้
เพราะ
แอนตี้เด่นนะครับกัปตันดัมซิ่งนะครับผม
ชื่อเด่นเนาะ
ครับผม
แอนตี้ครับตอนนี้คือผมจะไม่สนใจนะครับผมจะไม่สนใจแล้วช่วงนี้นะครับ
ฝากช่องด้วยนะครับ ครับผม
ไม่น่าเล่นเหมือนกัน
เด่นบ่มวนแล้วเพิ่นว่า มาต่อยไปแอบดูลุงหน่อยเด้อ
อ้าว ผมผมไม่ชอบกัปตันครับ
ครับผม
เออ
อยู่ในบ้าน
บ้านผมเนี่ยย่างก้าวไปก็ไม่เคยไปนะครับแค่
แม่
ครับผม
เดียวบ้านอยู่แค่นี้นะ
ว่าเสียงลุงนั่นแหละหรือว่าเสียงจ่าเอ็
ใช่
เออเราเห็นเนี่ยมอม
ม เสียงจ่าเอ็มหรือเสียงลุงที่พูดกับแม่นะ
มอยู่แถวนี้ ไม่เคยไปบ้านเราเลย
เอ็มเสียงเอ็ม
ไม่พี่ทำงานอยู่ผมก็เกรงใจโอ้ยไปก็เดี๋ยวไม่ได้ช่วยงานมันจะดูไม่ดีไง
เสียงเอ็มบอก บวกก่อน
ก็เลย
ตีดีจัง
ได้ได้หลายอย่างอยู่ไอ
ไปยกเสา
สงสารเด่นมาท่านว่ะ
เมื่อเมื่อ
โอ้
ไปยกเสาอีกวันแรกก็เลยไม่ได้
เอากับข้าวน้ำย่ายไหม
เด่น
ไปอีกเลย
โก้ไปก่อนนะ
เด่นคือชื่อหมานะแอดชิดมาท่านว่ะ
ครับผม โอ้โหคอจ่าสวยมากเลย
ฮะ เด่นคือชื่อหมา
โอ้
ว้ายโมเมนต์ได้ซื้อซื้อน้องเด่นนะครับผม
ย
คือกับตันดำสิ่งเด้อเจ๊
กัปตันนะซื้อลูกเขาเออ
อืม
กัปตันน้ำกัปตันนะชื่อชื่อลูกน้องเด่น
โอ้โหลิ้นพันและลิ้นพัน
เมาน้ำลายแล้ว
ดีเขาไม่ประสานเสียงกันนะสองคนนี้
ครับผมก็
เสียงหัวเราะ
ปล่อย
ก็ไม่มีอะไรหรอกจ้า
ปล่อย ปล่อยชิดเบ้าผู้เดียว
หยอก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 มันจะจือ
เออเออเออประสานเสียงแล้ว
มันมาบังกล้องตะเศร้าแล้วไปแล้วลบลบบังกล้อง เด่นหลอกกว่าละซี่สันนะเราแอนตี้เด่นกันไหมมันบังกล้อง
เอา เอา
ครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับการสร้างบ้านนะครับนี่ก็ไม่ไป
เอา
นั่นก็ไม่ไป
โอ้ย
นี่ก็ไม่ไป
เขาจะไปช่วยเชื่อมตั้งแต่วันแรกเนาะช่างพงเนาะ
นี่ก็ไม่ไปครับ เพราะว่าผมจ้างช่างครับผมไม่ต้องการให้ใครไปเกะกะ
เอา
อุ้ย
ช่างผมครับ
เอาจะทำให้
แต่แต่ว่า
สุดท้ายสรุป
ช้า
แต่ว่า
แล้ว
จะทำให้ช้า
พวกเจ้าสิไปเกะกะช่างคอย
เอา
พ่อเจ้าจ้างเขาขาดโตแล้ว
แมนครับ
อืม
ว่าต้องไปดีแล้วสรุป
ไม่แต่ว่าวันแรกผมไปผมไปยกเสาเอกอยู่นะ
บ่ไปดีแล้วครับ อ๋อไปเออเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ครับ
อ่า อ่า
ยันน้ำหนานะขุดสวมกับบ่ขุดซอยข่อย
เอชิด
เอา
มันย่ำเจ้าของขุดอะข่อยขุดซอย
ด้วย
พ่อใหญ่พงเอ้ยคนบ้านอุดรบ้านเดียวกันแท้ๆข่อยละงึด
แต่ว่าส้วมแต่ว่าส้วมช่างพงอะผมต้องเข้าด้วยนะเพราะผมช่วยยกลง
เอา
อ่ะข่อยค่อยซอยขุดอยู่นะ
อ่ะกับ
เจ้าบ่ซอยขุดข่อยเจ้าจะไปเข้าห้องขี้ของบ้านข่อยนะ บอกแล้วแนมหนา เอาไปใส่อีกไอ้เบิ่งเบิ่งเจ้าสอนลูกเจ้าจักเทื่อป่ะนี่
สอง สองคนนี้ถ้า
ด้วยเอา
ถ้าเสียงเขาประสานกันเนี่ยโอ้โหลำโพงแตกแน่
เราบ่ปากเราบ่เว้าเลย
แตกแน่ล่มแตกแน่ล่ม
ไอชิด
นะ
แตกแน่
บอกค่อยๆลำโพงสิแตก
เอา
เว้ย
อ
หอยกระจายืข่าวบ้านกกอกไหม
ม
ก็สั่นผู้ใหญ่เขาสิใส่หอกระจายข่าวตีเขาเว้าเขาบ่ได้เว้าดังคือเจ้า
เจ้าก็หน้าบูดหน้าบึ้งแท้
เพิ่นรอกินข้าวไหม
โอ้โห
เอา
หิวแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เมนูวันนี้นะครับนี่
หิวเข่าแล้วเพิ่นหิวเข่าแล้ว
ฮะ หิวข้าวบ่
อันนี้เป็นเมนูอะไรครับแม่วันนี้
เพิ่นอัน วันนี้เหรอ เมนูนี้ตั้งแต่ครั้งก่อนที่หลอกลุง มันเป็นลาบปลาสุกมาอันนี้เป็น
เอา โอ
อ
ลาบปลาดิบมาอยู่
้
ืม
ลาบปลา
และที่ปิดฝาอยู่นั้นคืออะไร
ตอง
ที่ปิดไว้เหรอที่ปิดไว้ก็
ครับ โอ้โ
เมนู
เอานะ
หต้มนะครับผม
ซั่วไก่
โอ้มีซั่วไก่มีลาบปลาตอง
โอ้มีผิดอยู่เพิ่นว่าต้มแหม
อ
มีต้มปืลาปลา
ม ลาบปลาตองต้มปลา
วันนี้
ซั่ว
ซั่ว
ช่าง
ไก่
ไก่
พงปิดวาจาเหรอคะ
ลาบปลาสุก
ลาบปลาสุก
สาธุ
เพิ่น
ถามว่าเว้านะ
วันนี้ช่างพงปิดวาจา
ถามว่าเว้านะ เอาสิเบิ่งดูว่าสิกูจะได้โดนมาไหนเอา
ปิดว่าจาปิดว่าจา
ปิดวาจาว่าช่างพงปิดวาจาเมื่อคืนนี้ไปสวดมนต์มาเลยปิดวาจาเลยเหรอคะ
แหน่ เอาเบิ่งดู เอาเบิ่งดูว่าว่าสิบ่เว้าโดนมาไหนเอาสิได้จักนาทีเอาสิครบแปดนาทีว่าเอา
สิปิดไว้จ๋าจากนาทีเจ้า
เออเอาเอาเบิ่งดูเอา
ช่างพงเขาปิดวาจาอยู่ช่วงเนี้ย
อ้าวช่างพงไปสวดมนต์เมื่อคืนนี้กับลุงพลมาก็
เอาสิครบแปดเอาเอาเอาปิดว่าจะครบแปดนาที
ก็เลยปิดวาจา
สวดมนต์สองคืนเปลี่ยนไป
เด้อ
เปลี่ยนเปลี่ยนไป
เอ๊ะอีหยังเจ้าซึ่งในรถพระธรรม ไปบวชเสียนามาเสียเมีย
เอา
สิบเก้า
เอา
ดังดี
เป็นจังใดล่ะมื้อแรงนี่ไปอีกบ่มื้อแรงสิไปน้ำอยู่
หน่อยสิ มาแรงไปอีกบ่
ลาซาด้า
แม่ฮันนี่สิไปเนี่ย
ดังดีมาก
เมื่อคืนนี่บ่ไปบ่สำบาย
แปดนาทีแปดนาที
ครับก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ
เจ้าสิเก็บวาจาได้โดนปานใด
เอาให้แปดนาทีเบิ่งคนเฮาเบิ่งต้องสิเจ้าบัดไหน
อ่ากับเขาวไปตากินซะนะ
มากินข้าวกินข้าววะที่นี่
ล้อกันตามภาษา
เดี๋ยว
อือหือ
พี่น้องเนาะครอบครัวยูทูบเบอร์
คือเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้พวกเจ้าเว้าหยังกัน
ถ้ากินข้าวนี่เว้าโลดเด้
หยอกกัน
ฮะ
เมื่อกี้พวกเจ้าเว้าหยังกัน
นะครับนะ
ว่าสิกินข้าวรอลุง
อ๋อ
ลุงบอกว่ากินก่อนโลด
มันก็สิหมดก่อนนั่นแหล้ว
เพื่อนออกมาหรอปะ
เลื่อนโทรศัพท์อยู่เปล่าอ่ะ
อ๋อ
เราบอลเราในล้างหน้าบ่
แอชิดไปตาม
บ่บ่
ลาบป่ามันสิคล้ายเครื่อง
บ่บ่บ่
จังไดเนาะบัดนี้เนาะหันหนีแล้ว
อ่าหานี้แล้วได้บัดนี้
เพิ่นสิปิดบ่ได้แล้ว
เพิ่นปิดว่าจาบ่ได้แหม
เอากล้องมาสู่เอากล้องมาสู่ ช่องไอเดีย
โอ้คน
ต้องสู้กันเลย
คนสู้กันแล้วนะทีนี้
จะ จะกลับจะกลับ โทรด่วนนะครับตอนนี้
เอาดูเอาเจ้าลองเบิ่ง
สรุปว่าเจ้าเฮ็ดหยังกันนี่
อ้าว
เอาท้ายเบิ่งมันจะได้แปดนาทีบ่เนี่ยถ้าเว้านี่นะ
บ่เว้านี่ติ
ก็ปิดวาจาไงช่างพงปิดวาจาไปสวดมนต์มาแล้วปิด
เออบ่เว้าเนี่ยเอา
คลิปนี้น่าจะหลายหมื่นนะเนี่ย
วาจา
เออเอา
คนเคยเว้าแวะๆอดได้บ่
ลุง
เออ
แม่มีเมนูอะไรบ้าง เอฟ ซี ถาม
มีอันนี้ลาบปลาสุก
ของข่อยบ่พอนาทีเด้พ่อใหญ่
พี่เลย
ไม่ไม่ต้องไปช่องพี่กัปตันนะคะ เอฟ ซี
ลาบปลาสุก อันนี้ลาบปลาดิบ
โอ้โห
เบิ่งเบิ่ง
ให้ไปดูในคลิปผมเลยผมถ่ายแล้วลงแล้ว
น่าอร่อยมาก
ลาบเหนียวนะคะอันนี้
เดี๋ยว
อืม
ซั่วไก่
โอ้โห
โอ้ไปใช้
ซั่วไก่
ดู
วางกล้อง
นะคะ
หลายๆรอบนะ
ไว้เมื่อกี้
เรามีอยู่
คะ
อ่ะ
สี่เมนู
เขาเรียกซั่วไก่นะคะซั่ว
สามสี่เมนู
วางกล้องไว้นาน
ไก่
ก็ต้มปลาทู
ไงเขาครบแปดกล่องเขาลงก่อนดิ
ยึดเลยไม่หนวกหู
เอาเลย
ปลาทะเลเมื่อวาน
กดให้แล้ว
ก็มีกระติบข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ
ค่ะของลุงชิดนะคะเรายึดมาเมื่อกี้
ก็เอฟซีก็
เอาครบแปดหมดแล้วจอครบแปดแล้ว
เอฟซีว่ายึดดนๆเด้อจังบ่ได้ยินเสียงดังๆแล้วอะ
คนหัวเราะเซ้ยตอนเย็นสองคน
สบายหูพี่แมวดำบอก
พอดีแหละ
บรรยากาศตอนเช้านะครับ อากาศครึ้มๆนะเหมือนฝนจะตกเมื่อกี้เป็นบรรยากาศ เอาลุงจิมมี่มาแล้วนะครับ ป๋ากิม
เอาตรงแล้วน้ำท่วมของน้ำ
เมื่อวานรู้ไหมมันทำวีรกรรมอะไรไว้
มันทำอะไร ลักไก่ตายเลยวะ
ตายเลย
ตาดีครับ
สวัสดีครับ
ป๋ากิมมาแล้วนะครับ
มีของฝากเลยอีพ่อฟื้นนอนอยู่
เอฟ ซีถามหาเยอะเลย
ใช่เขาบอกว่า
เค เอฟ ซี ป่ะ เค เอฟ ซี
ก็บอกว่า
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ